ชูเดช นางสาวนัทจิราเชี่ยวเจริญ นางสาวจารุจาพันอาธร นางสาวอังนาโรจน์เพชรเพียร นางสาวปัญชนิตวิเศษสุทธิชัย นายนัชนนท์จารุมิลิน เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสุพิชยาพุทธพิทักษ์ นางสาวกนภัทรวรุษิชุมศิริ นายธนพรคงทอง นายณัฐวุฒิคณาทรัพย์ นางสาวตวงพรโลศิริวัฒน์ นางสาวตวงพรโลศิริวัฒน์ นางสาวปียนาถชัยถอน นางสาวปิยนาถชัยสอน นางสาวพันธิพาณทีศรี นางสาวพันธิพาตันชีวกุล นายณภัทรสันติกุล นางสาวสุพิชชามกรานันท์ นางสาวณัชชาวงศ์เกษม นางสาวนิติกาคูสวรรค์ สาขาวิชาการตลาด นายกิรศักดิ์พิธิชา นางสาวเกศกนกโลสันเทีย นางสาวกัญญรัตน์สุวรรณชัยสกุล นายภูนรัตน์เหมาะแก่ นางสาวมนัสพรสิงห์เสฉัตร นางสาวสนิยาวัยสิงห์ นางสาวชนิชาสิรินเนตรพล นางสาวปิยดาชุ่มชื่น นายธนพลเวียงแก้ว นายจุฑารัตน์พิษพิบูลวงศ์ นายจุฑารัตน์พิษพิบูลวงศ์ นางสาวพิริยะวุฒิบรพัฒน์ นางสาวธัญญาศรีจุติกุล นางสาวลิตาชัยพานุเกียรติ นางสาววันทิตาชยางกูลวัฒนกิจ นางสาวพีรดาฟักนวม นายธีรวัฒน์วัฒนมิตร นายอภิรัตน์จันทวิบูลย์ นายชำนาญชัยเรืองสุวรรณ นายณัฐพลศรีสง่าตระกูลเลิศ นายณัฐพงษ์จงอักษร นางสาวจันรัตน์เองมณีสกุล นางสาวปิยาภาร้อยกองแก้ว นางสาวจุฑามาศเครือเทินวัน นายเดเนียลกิจเจริญ นายภูวดลศิริชินทบ นางสาวสวัสดิ์สำลี นายจักริดจันทริยศิลป์ นายสุประคมคำสุข
สาขาวิชาการตลาดศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวธนนพรเลิศไพวัน นางสาวพิมพันธ์พิมลชีวิน นางสาวกนกกรประสงค์ธนกิจ นางสาวอมรรัตน์ศรีประจิตติชัย นางสาวมณีรัตน์สุรศักดิ์กำจร เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกุญจิลาพัฒนวรวงศ์ นางสาวนพสรันพิบูลธรรมศักดิ์ นางสาวธัญนุชกนกมณีโชติกุล สาขาวิชาการตลาดศึกษาเป็นภาษาอังกฤษ นางสาวเบญญทิพย์ธีระวิริยพล นางสาวชนัญญาวนาพานุเบศ นายกันพลจูประจักษ์ นางสาวมนทิลาเปี่ยมรัตนวงศ์ นางสาวนภัสสุรจรัส นายพานุสมุทรโคจรนายพัฒน์อดิเรกสินสุนทร
ดีครับ ไปเรื่อยๆ
นายบงปติทรงทรัพย์กุล นางสาวยานิสาธิติศักดิ์สกุลนายนิธินันท์ศิริธานจินดาเลิศ
ซ้ำหนึ่ง
นางสาวนันทิพาจันทศรีสกุล นายพงษ์ชัยเฉิดมนุษย์เสถียร นางสาวศิรดาหันนาคิน
ซ้ำหนึ่ง
นางสาวศิรดาเห็นนาคิน นางสาวธนพรมนทการติวงศ์นางสาวธนพรมนทกติวงศ์
ซ้ำอีกที
นายยวิทย์ปูระเมลานิน นายยศวัฒน์เจริญศักดิ์วัฒนา นางสาวภัทรประทูจรัญวัฒนากิจ
ดีครับ
สาขาวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์และองค์การ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาววิรดาเวทิสกุล สาขาวิชาบริหารทรัพยากรมนุษย์องค์กร นางสาวชวนพิษโลคัง นางสาวสมนวันสุขพันธ์ นางสาวสุยานีเจริญโภคราช จางนายชยุทธพันธุมโกมล นายสิทธาสภานุชาติ นางสาวธันนิสรไก่กังวาน นางสาวชนินทร์ภูกองชัยนางสาวณัฐิกาใบสิริกุล
เดินให้เร็วครับ
นางสาวพัชราพรสรจนานนท์ นางสาวบุษยาโนนิน นายสิทธิชัยต่อเทียนชัย สาขาวิชาบริหารปฏิบัติการ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสิตานันท์ปานอมรกิจ นางสาวพิชมนทิพยสุวรรณกุล สาขาวิชาบริหารการปฏิบัติการ นางสาววราลัยติมัน นายพิชากรสุธาทองไทย นายทันวัฒนกูล สาขาวิชาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศโลจิสติกส์และการขนส่ง เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายปุญยศจิวริยเวช นางสาวมนทิชาเสงี่ยมกิติกุล เกียรตินิยมอันดับสอง นายสรยายุทธแจ้งมณี นางสาวธนพรตันสืบเชื้อสาย นางสาวชวพรเกิดติยานนท์ นายเพียรณัฐสุปินานนท์ นางสาวธมนวันทังคพัฒนกุล นางสาวอัญชาตการสิทธิกุล นายสาวชิชการปิยวณิชสาขาวิชาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศโลจิสติกส์และการขนส่ง นายปฏิภาณเต็งไทยสอน นายยิตพลอมรรัตนหิรัน นายพิพัฒน์วิสารวรการ นายธันวาวัฒน์อุณหเลกะ นายเอกภักดิ์คุณล้มล้อม นางสาวพจิรากิวีสุสถิต นางสาวกมลชนกธนิกุล นางสาวธนิตวันสุภวานิช นายประพานเลือดพุทธิกุล นายวุฒิชัยประเสริฐมัก นางสาว รัตนันท์สุจินโรจน์ นางสาวณัฐนันท์ศรีโรจน์ นางสาวปิ่นสุวรรณปิ่นมณีปิ่นสุวรรณ นางสาวชนันพรใจใส นางสาวณอาทัยเพชรพิรุณ สาขาวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เกียรตินิยมอันดับสอง นายวิสรุตปาดยานุสิทธิ์ นางสาวชฎาธรวิริยะประเสริฐกุล สาขาวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ นางสาววรวรรณดวงหงส์ นางสาวณัฐธิดาสวนน้ำม่วง นายดาวิดชัยสิทธโทแนง นางสาวสุปการมหาธนกุล นายเหวินเจียแซ่หวง นางสาวสุดาศิลสุทธิ นายอภิชาติเกิดดอนแฝก ว่าที่ร้อยตรีอลงกรณ์แก้วอุบล ว่าที่ร้อยตรีอลงกรณ์แก้วอุบล นางสาวอาชิรยาเขียวปัญญา นางสาวดารัตน์สว่างสุข นางสาวดารัตน์สว่างสุข นางสาวพนิตาแสงรัตนชัย นางสาวอาณาแก้วประเสริฐ สาขาวิชา สาขานางสาวอนันต์แก้วประเสริฐ สาขาวิชากิจอสังหาริมทรัพย์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวเอื้อมพรนินเนศกุล นางสาวสวรักษ์นาคพัทรพงศ์ สาขาวิชาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ นายยุทธนาโสภากุล นายณพลถาวรจิระอังกูล นางสาวพัชนันท์วรรณสอน นางสาวธมนวันเจริญศรีพงษา นางสาวพลวีอังศรีประเสริฐ นางสาวพรสุดามิ่งขวัญ นางสาวมณีการมงธีรสกุล นางสาวมณีการมงธีรสกุล นางสาวสิริธรสุริยะวรกุล นางสาววิภาพรมดิตมหากุล นายอภิสิทธิ์ยงคง สาขาวิชาการจัดการธุรกิจแบบบูรณาการ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายพิรวัตรประสิทธิมี นายชวิตโรจนกิจ นางสาววันกนกภูลพันธ์ นางสาวนันทภาคุณสัมพันธ์โกศล นายหลานหัวซู นายสิทธิโชควังรุ่งเจริญรัตน์ นายชัยวัฒน์พัจจารีสกุล นายชยุทธเวชวัฒสกรี นางสาวลัคนามณีโชติ นางสาวลัคนามณีโชติ นายบดินทร์รัตน์ตันขาว นายพิทวัฒน์หวังธีรกุล นายวสุอินนัดดา นางสาวดวงกมลลิมิจิตสุข นายกิจชัยเทียมดวงตะวัน นายกิจชัยเดียมดวงตะวัน นางสาวพิมพ์ออนภูสวัสดิ์ นายรณชัยชูประเสริฐ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสิริออนสุขวิบูลย์ผล นายธนพลกมลเสถียรรัตน์ นางสาวธนวัฒน์โพไพจิตร นายชัดพลจักรานุกูล นางสาวพิชชามังคละธนกุล นางสาวรัตนพันธ์หนูทองแก้ว นางสาวสศิภามงขุนทศ นางสาวศิรดาตังหิรัญญธร นางสาววิลงลองวรพันธ์ นางสาวศิรดาจันทร์สิริ นางสาวสาธิตาสุทธิไตรลงค์ นายอนวัฒน์พรวิสิทธิ์วารากูล นางสาวศิศิลาเสนจันทิชัย นางสาวทัศกาปุตปเลิก สาขาวิชาการจัดการธุรกิจแบบบูรณาการ นางสาวอนิชาอึ่งสร้อยทอง นายบุญยกรไม้กลัด นางสาวสารพรพิทักษ์ นายพงศธรลี นางสาวเบญจวรรณมากมี นางสาวเบญจวรรณมากมี นางสาวสุภวรรณธีระทองคำ นางสาวอภิติมณีเพชรเจริญ นางสาวกรวีลิ้มบริพิทักษ์ นายวสินทร์สิริอมรสุข นางสาวกมลวรรณทวัฒน์วงศ์ชัย นางสาวจิตนันท์วงศ์ลักงาน นางสาวจิตนันท์วงศ์ลักงาน นางสาวกมลวรรณทวัฒน์วงศ์ชัย และนางสาวณัฐวดีจ้อยประดิษฐ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพุทธเจ้านายชยุทธชวลิตนิธิกุล คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ วิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายณัฐกรชูช่วย เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวเดือนเพ็ญสิริเถียรนางสาวจริยาใจห้าว นางสาวเบญญาภากองมณีกิจนางสาวพนิตาสันทัศน์นางสาวอรุณชาแสนทวีสุขนางสาวสรัญญาช้างแจ้งวิทยาศาสตร์บัณฑิตนายเอกพลจิตมั่นนางสาวอมรรัตน์บินกระโทกนายนพดลโชติประวิทย์นางสาวสุทธิพรบุญยั่งยืน นางสาวอริศลาเทพปลื้มนางสาวณัฐดาพรสินธุรหัสนางสาวฮัฟฟโตฮะนางสาววิลาวันจิงประโคนนางสาวกมลพรแพรมิ่งนางสาวนัชยายกให้นางสาวจินตราแสงสีนายสยามภูสายทา นายเกรียงศักดิ์บุญเรืองนางสาวทวิพรแสนเจ๊กนางสาวณัตติยาเมื่อจตุรัสนางสาวนิพาพรมโนชัยนางสาววิภาพรไหลแท้นางสาวไอรดาโพธานายณัฐพงษ์ยมสมิทธนางสาวดายุรัตน์ร้องคำ นายรัชชานนท์เสมจิตนางสาวโกสุมาริมปิยาธรากูลนายสหพลร่วมจิตนางสาวพิมพิไรชุ่มใจนางสาวสุกัญญาผลผลิตนางสาวรัตนาพรแก้วจีนนางสาวจิราพรใจสนิทนายอรรถพลเพชรคงทองนายสิริพงษ์อุดรรักษ์นางสาวสรารัตน์สิริรัตน์ นายคริสต์มาสถาวรนายจิรนันท์พุทธานางสาวนิรบลทองประเสริฐ นางสาวนิรบลทองประเสริฐนางสาวปุริมปรัชนาคดนตรีนางสาวสุภัตราทันถากิจนางสาวเพ็ญนภาโรจน์ยินดีนายชัชวาลน้อยวังคัง นายชัชวาลน้อยวังคัง นางสาวแวววลีโยริยะ นางสาวกัญญารัตน์ไสงามนางสาวนิชยานันท์สุวรรณนางสาวทิพยรัตน์ปริใบนางสาวยุวดีลายิ้มนางสาวพนรัตน์อู่ทองนางสาวสิริประภาเพิ่มพูนนางสาวนิรุบลโมอ่อน นางสาวอิสรารัตน์ถนอมวงไทยนายสุรัตน์พงษ์ทองคำชุ่มนางสาวสุรีพรมิตรไมตรีนางสาวพัชราพรเพชรเกิดนายจักริดปิ่นเกตนางสาวพัชนันท์ศรีโพทองนางสาวรุ่งนภาดวงดีนางสาวจิรดาเกตครองสุขนางสาวสุรีรัตน์เกลิ่นเกษรนางสาวสันลาบีลายะยานางสาวกมลนิตทองประเทืองนายธนพลฉายประทีปนางสาวสุทธิพรดีพาชูนางสาวสกุลรัตน์สุทธิประภานางสาวปริยาพรแสงแก้วนางสาวจนิตาอัครชัยมงคลนางสาวพรพิมลนวลเผื่อนนายธนศักดิ์คงดารา นางสาวเจกิตารัตนพันธ์นายวิสรุตบุตรเวชนางสาวจิรประภาแม่นปืนนางสาวพิตวันใจดีนางสาวอริสลาพิศโสระนางสาวภัทราพรผู้พงษานางสาวทิพวิมลยงเสมอนางสาวหัสยาชัยสิทธิ์นางสาวสิริรัตน์จวนจรูนนายณรงค์ศักดิ์สุวรรณคำนางสาวพรรณรายเพิ่มสิน นางสาวกนกวรรณเพลินจันทึก นางสาวสลันพรกัญญารัตน์ นางสาวพวงพลอยอโนไทยนาถ นางสาวชัชนกดวงกลมนา นางสาววัชรีบุญสอน นางสาวพรพันธ์ปั้นพงศ์ นางสาวภกาพันธ์พุทธสอน นางสาวสุนันทาพิมพ์เกาะ นางสาวเขมนัสรัตนนิกรเจริญ นายศักดาสินน้ำคำ และนางสาวสกุลรัตน์สมบัติด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พรพันธ์ นายกิตทีสันติวณิช นายนิรุจิแสงสมส่วน นายพิธานวงคงคาเทพ นายพิธานวงคงคาเทพ นายจิรายุทธบัวทอง นางสาวแพรวพัฒน์ธีรสถิตธรรม นายทรงเกียรติยอดที่รัก นางสาวชมพูนุชอัธนันท์ นางสาวภัทราผู้เจริญวณิช นางสาวชมพูนุชเกียรติกุลชัย นางสาวนภกุลพาติยกุล นายนครมัทุระดาวงศ์ นางสาวปุญญาพรศรีประกฤต นายวิสรุตตันสรารักษ์ นายดารุพลศรีรักษ์ นายกิติศักดิ์ผันเผื่อน นายกันดวงประเสริฐ นายไอศูนย์หงอสกุล นางสาวณัชชาวิพาทกตัญญู นางสาวณัชชาวิพาทกตัญญู นายพานุพงษ์เสรีพานุ นางสาวธนิษฐาเทือกแถว นางสาวพิมพ์สิริภูลสุวรรณ นางสาวจงจินสุวรรณทวีมีสุข นางสาวสุชารีสุทธิวานิช นางสาวพิชชาโกสาร นางสาวจันวดีวงสุวัฒน์ นางสาวยุวดีพัฒนมนตรี นางสาวพิมพ์ใจชัยพักพร นางสาวอัมพาพันธ์อยู่พงพิทักษ์ แพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นายกัมปนาทสุริ นางสาวเพ็ญพิชาแก้วพิชัย นางสาวธนัญญาโลกานุวัฒน์เสถียร นางสาวภาพันธ์คงจันทร์ นางสาวสุภัทราจงสิริกุล นางสาวณัชยาจันทร์สุวรรณ นางสาวนิชนันท์กาญจนสุภักดิ์ นางสาวอุไรรักษ์ทรัพยสาร นางสาวทิพากรเมืองงาม นางสาวการกนกภูลติ้ม นางสาวรณบลโฉมพินิจ นางสาวพัสนันตั้งใจพัฒนา นางสาวกัลยาวดีพรพรหมโชติ นายกฤษดานครชัย นางสาววิภาดาหลายชูไทย นายปราวัยมณีเลิศ นางสาวปันสิริโอสถ นางสาวจุตินันท์อิทธิอวัตกุล นายณัฐพัฒน์ตั้งตรงจิต นางสาวพิชิตาประสงค์เวช นางสาววรรณรวีแซ่อู นายตีรนพชูฤทธิ์ นายอาทิตย์นินแก้ว นางสาวสรีลาวิวัฒนิวงศ์ นางสาวจริยาสุพรพันธ์ นางสาวจริยาสุพรพันธ์ นางสาวมลดาตุลาชม นางสาวอริยาทองคำวงศ์ นายธนาเหลืองพิกุลทอง นางสาววราพรแพทย์สิทธิ์ นางสาวมาริกาบุญเนียม นางสาวสิริวัลสมานพันธ์ นางสาวเบญจวรรณชัยขันธ์ นางสาวกนกลดาสกุลศรี นางสาวณัฐดาพนาคุณากร นางสาวยาทิพย์ทิพรสาหาร นางสาวณัฐพรวงศ์สว่าง นายพวิทย์ประดุงศักดิ์สวัสดิ์ นายจาตุรนต์พงษ์พมร นางสาววันดีเหลืองภูลลาภ นางสาวปัทมวดีชิดเพชร นางสาวปิยวรรณทองศรีนุช แพทยศาสตร์บัณฑิต นายธนัญชัยคำพี นางสาวสิริอรเทียนเลิก นางสาวกันธิกาอยู่จำนง นางสาวมัชชุลีก่อเกิด นายต่อภูมิคงแช่มดี นางสาวณัฐนิชาสินทุประสิทธิ์ นางสาวรัชศิลป์พงษ์ประเสริฐ นางสาวบันทิตาเสยยันยงสิริ นางสาวอชิรยาชนะพาน นางสาวสิริเกียงไกรลิปิกร นางสาวนิสากรลิ้มธเนศกุล นางสาวธนิดาพุ่มพุทธา นางสาวพิมพันธ์เพชรโต นางสาวสุนทริยาเพ็งสิงห์ นางสาวกองพรน้อยแสง นายรุ่งโรจน์ทรัพย์สุนทร นายณัฐวุฒิช่วยหอม นายพิรกิจวงศ์วิชิต นางสาวศิรรัตน์ชูศรี นายวัสพลปิติเกื้อกูล นายวัฒพลกิติเกื้อกูล นางสาวศศิวิมลชัยกูล นางสาววิลาสินีฉิมภักดี นายภาคภูมิตันทสุกิจวณิช นายธีรยุทธ์สุขโสม นางสาวอภิชยาบุรพัฒนานนท์ นางสาวปฐมาปฐมพรแก้ววานิช นางสาวสิรินาถจันลา นางสาวศศิวิมลอากาศชัย นายอภิสิทธิ์เสอประเสริฐสิทธิ์ นางสาวพลอยไพลินทองวิไลพลัน นายธีรพัฒน์ตรีเนตร นายปลัดพบพาน นางสาวพรพัฒน์หงทอง นางสาวลลิตาฉาบนาค นางสาวลลิตาฉาบนาค นางสาวพิริยาสุกเกษม นางสาวสิรินุชอัมพวา นางสาวสุพิดารอยทาน นางสาวชนินาถอินด้วง นางสาวพิมรตาชุมศรี นายเด่นชัยชัยสวัสดิ์ นายวัชพลธนมิตรามณี นางสาววัชราวลีแย้มแก้ว นายกันทัศน์ภูลสวัสดิ์ นางสาวศศิวิมลเผือกภูลผล นางสาวภัทราธีระตระกูล นายณัฐโรจนกิจ นางสาวเอื้อมพรทูคำมี นางสาวสุกัญญามกกงไผ่ นายกฤษรชายน นายทศพลเอื้อมสรานวรกุล นางสาวปนัญญาพวงกุหลาบ นางสาวปนัญญาพวงกุหลาบ นายปิยพงษ์บุญยสถิต นายยิ่งยศรัตนจรัสโรจน์ นางสาวดนุนาถอันนพพรชัย นายธินพัฒน์ชลายนเดชะ นางสาวปณิตาหว่างประดิษฐ์ นางสาวภัคพลดำรงกุลชาติ นายจักรพันธ์อภิสุทธิศิลป์ นายพงศธรเลียงวัฒนคน นางสาวสิรินาถโชติพันธ์วิทยากุล นายชานนท์กนกวรีวงศ์ นายณัฐพลอภิกิจเมธา นางสาวนพนวพรอึ้งประภากร นางสาวมัสุดาตันตาสนี นางสาวมาริกาชวนเสงี่ยม นางสาวพรพัฒน์ยิ้มใหญ่ นางสาวทิตินันชัยชุมพร นางสาวณัฐธิดาเมฆวงตการ นายจิรยุวิษณุรักษ์ นายสุภวัฒน์ทัศลิงคารสกุล นางสาวนพวรีจันทวงศ์ นายประพัฒน์คำดี การแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวชนทิชาคงความเจริญ นางสาวปวีนาขนอม นางสาวกัลยาพัฒน์หัตถีรัตน์ การแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต นายปัตการลินทวงศ์ นางสาววรกรแก้วเอี่ยม นางสาววรวรรณสิริสนธิวัฒนะ นางสาววิวาพรประมวลศิลป์ นายเมธาสิริวัฒนาสาธร นายเบญจพลแตงบัว นางสาวจิดาภาสำเภา นายฉัตรชัยอังสุรินทร์ นางสาวการมณีสุขเกษม นางสาวชนาการจันทร์ภักดี นางสาวพิรพรศรีโสพล นางสาวณัฐการพิมเสน นางสาวเพชรดาเพชรคง นางสาวณัชลาอินทรักษ์ นายศิลวัฒน์สุขอ่ำ นางสาวเชอออนพานุรัตน์ นางสาวจุฑารัตน์จันอุดม และนางสาวนันทิตาสังสะโอภาส ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์ทันตแพทย์ดรสิริชัยขุนทองแก้วคณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ขอพระราชทานพระราชโอกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะทันตแพทยศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวต้องใจโชติธรรมพงศ์นางสาวพิสดาชาพัฒนาโชตินางสาวโยรักษ์คำแปงนางสาวทัศนัยโลหะรังสีนางสาวพิมลหูดากรนางสาวพักนิสากิติกรไพฑูรย์นางสาวพักนิสากิติกรไพฑูรย์นางสาวศรีไปทรงเอานายจตุพลรุจิดาวริศนางสาวสารธรอาจสูงเนินนางสาวพิชยาพุทธาเมธานันท์ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนางสาววรรณมาศศรีวิเชียรนางสาวพิมโกกานุธาพรนางสาวที่รัตน์ฉัตรเฉลิมพันธ์นางสาวปาวิไลอารีวิรัตกุลนางสาวแปรบางสุวรรณนายมงคลพวงเพชรนายเจษฎานุชพ่วงนางสาวจิรดานางศรีกุลนางสาวประวรวันฤทธิปากร นายสุธีตันติพีประพงศ์ นายขวัญกวงบุญพิทักษ์นายพัทรวีตริยนาถ นางสาวเอื้อมพรวงศ์นิสกุลนางสาวบุษราทองย้อยนางสาวธัญญาสุตบศรีนางสาวปริจัตตรีวิทย์นายพลพลแสนปัญญาวัย ทันตแพทย์ ทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตนายวิษณุกิตติพงศ์ภักดีนางสาวทิพรดีพัทรโพโสภาไตรนางสาวแปรพัฒพิพัฒน์ติวากุลนายสันติการำนายมัญจุจารัตดาติตรีนายพิธิรัตน์แก้วบุษานายวรรมชูทรงเดชนายทิศดาดียิ่งนายชยาจันทร์สว่างนายปรัชญานิรมิตมหาปัญญานางสาวอิฐาพรสุกลิ้มนางสาวเมธาวดีเมาสถิตนายปิยวัฒน์ตั้งสุขสันต์นายเทพวงศ์แสงประสิทธิโชคนางสาวดวงไทยสิทธิพงพรนายปณิตปิยพัฒน์นายณัฐวัฒน์วุฒิมหานนท์นางสาวประภัสสรพงษ์โชติวัฒน์นางสาวสุพิศาสารตพงศ์นางสาวศศิจันมณีนายธเนศกมลอนิสัยนางสาวพันทิพย์เห็นประเสริฐนางสาวทิสาอิทธิวราพจน์นายยุทธนันท์วิยาพรนางสาวสัติเพนเอื้ออารีมิตรนายกิติทัศน์วงเวชวศินนางทิสาวทิดีโง่นางสาวทิพิมลแก้วพิกุลนางสาววรวรรณพงษ์พิชยเดชนางสาวชวีวรรณทองศรีงามตานายทศพลรอดเชื้อจีน นางสาวนิชุตาเจริญศรี นายทศพลรอดเชื้อจีนนางสาวนิชุตาเจริญศรีนางสาวประภาพรวงกฎนางสาววิมลปันจันทนสุดนายณภัทรคำกล่อมนางสาวอภิญญามาลศรี นางสาวอิสรวดีศักดิ์ทวีกุล นางสาวธรีทวีกุลและนางสาวประดับขวัญอันตนนา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพระเจ้ารองศาสตราจารย์ภาณุพงศ์นิธิประภาคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ เศรษฐศาสตร์บัณฑิตศึกษาเป็นภาษาไทยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวณชาภาพิมลวัฒน์นายกรวิทย์บุรณกิจนางสาวอรนุชวงศ์ปิยะบวร นายวิทิตศิลป์สัตกุล นายณัฐกรวิสุทธิโก นายวัชรินทร์ชินวรวัฒนา นางสาวพิชยาเตรัตน์ นายการพนารุโนไทย นายกิติพัฒน์บัวบล นายคีริศอิทธิภูเวโรจน์ นางสาวไทยรัฐพัวพันธ์ศรี นางสาววิภาวีเรืองประเสริฐกุล นางสาวนรัตน์พุทธานุรักษ์ นางสาวบุญเมธาแน่นหนา นายธีรพันธ์พืชผล นางสาววิภาโรจนะอัศวชัย นางสาวบุษกรสันแสนดี นางสาวพิญญาขนุนทอง นางสาวพิญญาขนุนทอง นางสาวพรพัฒน์ช้างทอง นางสาวพิษินีสิริศรี นางสาวธรรมิดาทวิตศรี นางสาวพิชยาเหลือเลิศวิทย์ นายฉัตรชัยอมรพร นางสาวนรรัตน์บุญชัย นายเกิดชัยแสนใจงาม นางสาวเสียดาบุรณะการเจริญ นางสาวสุภาพิชเจริญรุ่งรัตน์ นางสาวสุภการจิรุปถัมภ์ นางสาวเมษยาจันทรคุป นางสาวณัฐวดีแซ่เอี้ย นางสาวนิถารัตน์ปิติสาร นายณัชพลจิระสถิต นางสาวตุริยาจิตรายานนท์ นายทวีเชิกเพิ่มพูนสุข เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสิริวัลปิยะสกุลชัยชาญ นางสาวณัฐวรรณชาวเมืองทอง นางสาวพรพันธ์ศรีเฟื่องฟุ้ง นายทัตพงศ์กิมหันตมาน นางสาวพัตราพรเลิศล้ำยิ่ง นางสาวชนาการคุณกิจชัย นางสาวนิชนันท์กิติวรรณางกูล นายชาครีอักษรถึง นายวรวิทย์ลิ้มมณีวิจิตร นางสาวศิรรัตน์เอี่ยมโชติ นางสาวสุภรัตน์เลี้ยงบำรุง นางสาวณัชนิตกิจชัยนุกูล นางสาวชนลักษณ์สุจำเนียน นางสาวพนิดาปัญญาวัฒนากุล นางสาวน้ำทิพย์คงปรัชญา นายวรวุฒิภาพิมลวัฒน์ นางสาววันกมลลีวานิช นางสาวอัชรามั่นคอนบุรี นางสาวธัญญาจันทรา นางสาวสุริการยกทองมา นางสาวพิมสุดาธัญญาลักษณากุล นางสาวชนะ